ทุเรียนปลูกใหม่นี่ก็ต้องเอาใจใส่เพราะปานลูกนะครับ ตื่นเช้ามาบ่ทันได้ไปไสก็มาเบิ่ง ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ครับมือใหม่ปลูกทุเรียนครูโสดอยากกินทุเรียนหลายครับพี่น้องก็เลยนำทุเรียนมาปลูก อยู่ในสวนตอนนี้ปลูกได้แล้ว สี่หลุม สี่ต้นครับ <laughs> คิดว่าถ้ารอดจากสี่ต้นนี่รอดหนึ่งเดือนเป็นต้นไปนี่ก็สิปลูกให้ได้ห้าต้นหกต้นเป็นสิบต้นพุ่นแหละครับพี่น้อง ปลูกมาสองปีสามปีแล้วมันตายมือเพราะว่าค่อยได้ดูแล หลังเกษียณมานี่มีเวลาเนาะ ก็เลยเอ่อมาปลูก ทุเรียน เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ นะครับเพิ่นปลูกได้ทางชัยภูมิเนี่ย ก็เลยอยากปลูกคือเพิ่นก็เลยมาหัดมาเรียนมาศึกษาไปเบิ่ง ผู้เพิ่นที่มีสวนนะขอความรู้จากเพิ่น แล้วก็นำมา ปฏิบัตินำมาเฮ็ดอยู่ในสวนเจ้าของครับพี่น้อง หวังว่า มันสิรอด นะครับเพราะว่า ก็เอาใจใส่ดูแล โดยเฉพาะเรื่องระบบราก ระบบดิน แล้วก็เรื่องโรคของแมลง ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับนี่คือสภาพของ ทุเรียนที่ครูโสดปลูกใหม่ อยู่ทั้งสวนครูโสดครับ ก็พยายาม สิให้ความสำคัญ ในเรื่องของดิน โดยเฉพาะบริเวณรอบๆโคนของทุเรียนที่เขายกขึ้นมาเนี่ยยกโคกยกโคนเนี่ย ที่เฮ็ดให้มันร่วนซุยนะครับ ก็ได้ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมัก อินทรีย์ชีวภาพ แล้วก็น้ำใส่น้ำหมักเอามาราดรดทั้งข้างเพื่อให้ดินของเขาร่วนซุย จากคำแนะนำของไอพีจากคำแนะนำของ เพิ่นผู้ที่มีความรู้ของทุเรียนเนาะเพิ่นบอกว่า ดินที่อยู่รอบๆโคนทุเรียนนี้ ถ้าหากมันแน่น รากฝอย ของทุเรียนมันสิเดินยากก็ต้องเฮ็ดให้ดินมันร่วนซุยโดยใส่ น้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยมาราดมาลด ดินมันก็สิร่วนซุยขึ้นรากของทุเรียนก็สิเดินได้ดีเพราะว่า รากอาหารของทุเรียนนี่เป็นระบบรากฝอยนะครับเพื่อเรียกว่ารากตะขาบเนาะ อันที่จริงรากของทุเรียนนี่ มีทั้งรากแก้วรากแขนงและก็รากฝอย รากที่หาอาหารของทุเรียนเนี่ยที่เป็นรากฝอยหรือรากตะขาบเขาสิหาอาหารอยู่บนผิวดิน นะครับเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งที่ครูโสดให้ความสำคัญนี่ก็คือ เรื่องของ ดิน นะครับที่เขายกโคนขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าถ้าเขาใส่วัสดุทั้งข้างๆอะไรหลายแบบนี้ส่วนหนึ่งก็สิมีปลวกอีกส่วนหนึ่งก็คือ การเกิดเชื้อราครูโสดก็ได้ใส่ไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มามาราดรดอยู่ตลอดเวลาอาทิตย์ละเทื่อนะครับเพื่อ ป้องกันโรคราที่เป็นโทษเนี่ยมาระบาด แต่เรื่องของปลวกนี่บ่มีปัญหาครับพี่น้องเพราะว่าปลวกนี่ บ่ได้ทำลาย พืชบ่ได้ทำลายรากพืชที่ยังเขียวยังมีชีวิตอยู่ปลวกเขาจะทำลายหรือกัดกิน ในส่วนที่ ของพืชที่ตายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมันมีความชื้นอยู่ รากของทุเรียนเนี่ยยังเจริญเติบโตได้อยู่ ยังมีความเขียวสดนะครับไม่เกิดการทำลายจาก เชื้อราหรือโรคอื่นๆปลวกเขาก็สิบ่เฮ็ดหยังอันนั้นก็บ่มีปัญหานะครับสำหรับเรื่องปลวก นี่คือสภาพที่ ครูโสดนำ ภาพของทุเรียนอีกหลุมหนึ่งมาฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวครูโสดก็สิอัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆขอบคุณพี่น้องที่ให้คำแนะนำและติดตามครูโสดตลอดมาขอบคุณครับ